สวัสดีค่ะ เซลนุ่นนะคะ
สวัสดีครับ เซลปุ้ยนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่ปุ้ยเราจะมาแนะนำนะคะ
ใช่
ตัวช่วยสำหรับการประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นของลูกค้านะคะ ไปดูตัวช่วยแรกกันเลยค่ะพี่ปุ้ย
ตัวช่วยแรกที่เห็นอยู่เลยนะครับ เราต้องขับนะครับ
ขับ
รถยนต์ Honda City นี่
Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo คันนี้นะคะเพราะว่าอะไรคะพี่ปุ้ย
ใช่นะครับ แรงม้านะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าเลย
สูงมาก
ใช่ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน
นะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรกันเลยทีเดียวนะคะ
อ่า
ประหยัดมากๆเลยนะคะ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของเรานะครับ
ใช่ค่ะตัวเลือกแรกเลยเลือกขับรถยนต์ที่เหมาะสำหรับการประหยัดนะคะน้ำมันที่สุดสำหรับคันนี้เลยนะคะ
ตัวเลือกแรก ใช่ นี่ในรุ่นนี้เลย ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวเลือกที่สองกันนะคะ ว่าวิธีการประหยัดน้ำมันนะคะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลย ตอนนี้นะครับเราก็มาลองระบบ Idle Stop นะครับ แล้วก็กำลังขับมานะครับ เดี๋ยวนะครับปุ้ยจะหยุดรถนะครับ ตอนนี้อ่า ตอนนี้นะครับ รถได้ดับไปแล้วนะครับ ก็มีสัญลักษณ์นะครับ Idle Stop โชว์ขึ้นมานะครับ เป็นตัว A สีเขียวที่หน้าปัดนะครับ อ่า นะครับ ตอนนี้รถก็อยู่ที่ตำแหน่งเกียร์ D นะครับ ตำแหน่งเกียร์ D นะครับ ปุ้ยเหยียบเบรกนะครับ รถจอดสนิทนะครับ อยู่ในตำแหน่งเกียร์ D นะครับ รอบเครื่องอยู่ที่ศูนย์นะครับ เข็มไมล์ก็อยู่ที่ศูนย์นะครับ เพราะตอนนี้รถหยุดสนิทนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ อ่า ตอนนี้เครื่องยนต์ระบบปรับอากาศก็ยังทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวปุ้ยลองเอาอันนี้ให้ดูนะครับ อ่า ลองเอามาดู อ่า ตอนนี้ว่า ระบบปรับอากาศได้ทำงานอยู่นะครับ ทำงานอยู่นะครับ ถ้ามีการขยับพวงมาลัยนะครับ หรือปล่อยเบรกนะครับ รถก็จะสตาร์ทติดขึ้นมาเลยนะครับ ตอนนี้ อ่า เห็นไหม เข็มวัดรอบนะครับทำงานนะครับ รอบเครื่องยังไม่ได้ทำงาน เพราะตอนนี้เรายังไม่ได้ออกตัวนะครับ อ่า เดี๋ยวปุ้ยจะออกตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่า รถได้เคลื่อนตัวแล้วนะครับ อืม นี่ก็จะเป็นอีกระบบหนึ่งนะครับ ที่ทำให้รถยนต์ City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo คันนี้นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ
มาถึงอีกหนึ่งความประหยัดนะคะที่จะแนะนำให้ใช้งานกันค่ะ เป็นระบบ Apple CarPlay นะคะ ง่ายมากเลยค่ะ เพียงเราใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเรานะคะ เสียบสายชาร์จแบตที่ช่องนี้เลยค่ะ กับโทรศัพท์ของเรานะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็เลือกฟังก์ชันนะคะที่หน้าจอค่ะ ถ้าสมมุติว่าโทรศัพท์กับ รถของเรานะคะ เคยเชื่อมระบบ Wave Link อะค่ะ เราก็จะมีต้องไปตั้งค่านะคะ เปลี่ยนใช้งานให้เป็น Apple CarPlay ค่ะ กดไปที่ตั้งค่านะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเลื่อนไปที่คำว่าสมาร์ทโฟนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเลือกไปที่โทรศัพท์ของเราอะค่ะ แล้วก็เปลี่ยนจาก Wave Link อะค่ะ ให้เป็น Apple CarPlay นะคะ เลือกเปลี่ยนเลย ค่ะ แบบนี้เลย ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เข้าใหม่นะคะ ชักปลั๊กออกค่ะ แล้วก็เสียบใหม่อีกทีนึงนะคะ ค่ะ แบบนี้เลย อ่ะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ ตรงหน้าจอโทรศัพท์เราค่ะ ก็จะขึ้นนะคะ ฟังก์ชัน CarPlay ให้นะคะ ที่หน้าจอของ อ่า ในระบบเครื่องเสียงในรถของเราอะค่ะ ก็จะขึ้นตัว CarPlay ให้เหมือนกันนะคะ Apple CarPlay ทีนี้เวลาที่เราจะใช้งานนะคะ ว่าอยากไปที่ไหนดูแผนที่อะค่ะ เราก็จะต้องเปิดค่ะ ที่โทรศัพท์ของเราก่อนนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูค่ะ ค่ะ เราก็เปิดไปที่ เอ่อ แผนที่นะคะ แอปแผนที่ในโทรศัพท์นะคะ หลังจากนั้นก็เลือกนะคะ สถานที่ที่เราต้องการที่จะเดินทางค่ะ ค่ะ พอเรากดนะคะ ค้นหาในโทรศัพท์เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปกดตัว Apple CarPlay ที่ตรงหน้าจอ แบบนี้เลย ค่ะ ตรงฟังก์ชันนะคะ เราก็ไปกดตรงแผนที่เลือก เห็นไหมคะ ก็จะขึ้นนะคะ สถานที่ที่เราเลือกค้นหาเอาไว้ค่ะ ก็จะมีการคำนวณเส้นทางนะคะ โหมดนี้มันก็จะช่วยให้เราอะค่ะ ประหยัดนะคะ ทั้งประหยัดน้ำมันระยะทางนะคะ ก็จะบอกหมดเลยค่ะว่าระยะทางที่เราจะวิ่งไปกี่กิโล ใช้เวลากี่นาทีนะคะ สามารถดูใช้งานแบบนี้ได้เลยค่ะ ง่ายมากเลยนะคะ ลองใช้งานกันดูค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวช่วยดีๆ สาม ตัวช่วยนะคะที่เราพาไปแนะนำกันนะคะ
อ่า
ว่าถ้าเราอยากที่จะขับรถให้มันประหยัดน้ำมัน เราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะสำหรับ
ครับ
City รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ ที่อยากให้ลูกค้านะคะ พิจารณาสำหรับโปรโมชั่นก็ดีมากๆนะคะ
ใช่ครับ
รถก็มีพร้อมส่งเช่นกันนะคะ ใครที่สนใจสามารถ inbox เข้ามาสอบถามเราได้เลยนะคะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้แบบนี้เราสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะพี่ปุ้ย
ช่องทาง YouTube ของเรานะครับ รู้รอบตอบโจทย์ Honda นะครับ กับฉะเชิงเทรา ฮอนด้าคาร์ นะครับ
ค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆนะครับ จากเราฉะเชิงเทรา ฮอนด้าคาร์ นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้า วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ